สวัสดีครับทุกคนวันนี้ลูกค้ามาจะเกี่ยวกับ แต่ว่าแผ่นปิดตัวเนี้ยนะครับ นะครับ เวลาเราปิดนะครับเขาไม่สปริงตัวเนี้ย เขาเสีย นะเขาไม่สปริงนะครับเขาเด้ง นี่ครับทุกคนมาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับทุกคน เครื่องมือพร้อม ทุกอย่างพร้อมนะครับ เริ่มเลยนะครับแงะ ค่อยๆแงะนะครับเดี๋ยวแตกนะครับ นี่ครับ อืม นี่ครับ ก็ดึงขึ้นมาเลยนะครับก็ต้องถอดตัวนี้ด้วย ทั้งสองฝั่งนะครับทุกคนฝั่งนู้นด้วย ลำโพงก็ต้องแกะแบบเดียวกันนะครับ นี่ นี่ มือพิเศษ ถอดเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ อันนี้ตัวใหม่อันนี้ตัวเก่านะครับ โอเค กดลงไปเลยโป๊ะนี่ ใส่เข้าไป ปิดเข้าไปเลย เริ่ม ร้อยคน ฝั่งที่มีปัญหา นะครับ ใช้ได้นะครับ โอเค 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 เรียบร้อย ปิด การปิดนะครับ อ่า นี่ครับเขาก็จะทำงานประมาณนี้ สถานะโอเคนะครับ อ่า เรียบร้อยครับ เปิด นะครับ นี่ครับ อ่าเขาก็ตามไปเลยนะครับเนี่ยเขาตามไปเลยนะครับ นะครับ นี่ โอเคเรียบร้อยนะครับทุกคนปิดจ็อบครับงานนี้ ขอบคุณครับที่รับชม